เขาแค่ยกแฟ้มเอกสารขึ้นเหนือหัวโดยไม่ได้ตั้งใจ แต่กลับเห็นข้อมูลลับของนาซาโผล่มาให้เห็นอย่างเต็มตา ที่แรกเธอก็คิดจะทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นนะ แต่พอแคทเธอรีนเงยหน้าขึ้น เธอกลับสังเกตว่าตัวหนังสือที่ถูกปิดทับไว้นั้น คือกุญแจที่จะไขโจทย์ยากบนกระดานได้ เธอจึงปีนบันไดขึ้นไป แล้วเริ่มคำนวณวิถีการบินของจรวด ไม่ถึงชั่วโมงด้วยซ้ำ ปัญหาที่ทำให้ทั้งแผนกมึนมาหลายวัน ก็ถูกแคทเธอรีนแก้ออกอย่างเฉียบขาด แต่แทนที่เธอจะได้รับเสียงปรบมือ เธอกลับถูกซักถาม ทางด้านผู้กำกับสงสัยว่าแคทเธอรีนอาจจะเป็นสายลับโซเวียต เพราะข้อมูลสำคัญในการไขโจทย์ถูกขีดทับดำไปแล้วซะส่วนใหญ่ ต่อให้เป็นอัจฉริยะก็ไม่มีทางทำได้ สุดท้ายแคทเธอรีนเลยยอมพูดความจริงด้วยความตรงไปตรงมาว่า ฉันแค่ยกเอกสารเหนือหัว และผู้กำกับก็ได้เห็นข้อมูลเข้าจริง ๆ ตอนนั้นเอง ผู้กำกับจึงได้รู้ว่าเธอคืออัจฉริยะของจริง เขาจึงสั่งห้ามทุกคนปกปิดข้อมูลอีก และต้องเปิดเผยข้อมูลลับให้แคทเธอรีนเข้าถึงได้ทุกอย่าง แต่วันถัดมาผู้กำกับก็เริ่มสังเกตว่าโต๊ะแคทเธอรีนว่างอยู่บ่อยๆ ที่น่าประหลาดใจมากกว่านั้นคือ ไม่มีใครรู้เลยว่าแคทเธอรีนไปไหน ทันทีที่แคทเธอรีนกลับเข้าห้อง ก็โดนผู้กำกับซักถามเสียงเข้มว่า หายไปไหนตลอด เมื่อได้ยินเธอตอบเรียบๆว่า แค่ไปเข้าห้องน้ำผู้กำกับฟังแล้วไม่เชื่อ ไปเข้าห้องน้ำอะไรตั้ง 40 กว่านาที ประโยคคำถามง่ายๆนั่นแหละ ที่จุดชนวนความอัดอั้นในใจของแคทเธอรีนออกมา ฉันทำงานหัวปักหัวปั๊มทั้งวันทั้งคืนราวกับหมา แต่ที่นี่แม้แต่ห้องน้ำยังไม่ให้ฉันใช้ เพราะทั้งอาคารไม่มีห้องน้ำสำหรับคนผิวสี เธอเลยต้องวิ่งไปอีกตึกไกลร่วม 3 กิโลเมตรทุกครั้ง แคทเธอรีนได้ระบายความโกรธและความไม่พอใจในใจออกมาทั้งหมด คำพูดของเธอทำให้ทั้งออฟฟิศเงียบกริบ ตอนแรกคิดว่าเขาคงจะต้องถูกไล่ออกจากงานแน่ ๆ แต่ไม่คาดคิดเลยว่า ในวันถัดมาผู้กำกับกลับเดินออกมา แล้วทุบป้ายหน้าห้องน้ำที่เขียนว่าสำหรับคนผิวสีเท่านั้น ต่อหน้าทุกคนจนหล่นลงมา จากนั้นเขาก็หันกลับไปประกาศกับทุกคนว่า ตั้งแต่นี้ไป ห้องน้ำจะไม่มีการแบ่งแยกสีผิวอีกต่อไป ไม่มีใครรู้เลยว่าการตัดสินใจเล็กๆ ครั้งนี้ จะผลักดันให้ผู้หญิงคนหนึ่ง กลายเป็นส่วนสำคัญของประวัติศาสตร์อวกาศอเมริกา แคทเธอรีนฉายแววตั้งแต่ยังเด็ก เมื่ออายุ 8 ขวบ เขาก็แสดงให้เห็นถึงความสามารถพิเศษในด้านคณิตศาสตร์และเลขาคณิต 10 ขวบ เขาก็ได้รับทุนเต็มและข้ามชั้นเข้าเรียนมัธยมอีกต่างหาก ท่ามกลางพี่ๆที่อายุมากกว่า เขาได้แสดงฝีมือการแก้สมการที่สุดยอดของเขาให้ทุกคนได้เห็นฝืน ครูยังถึงกับทึ่งในความสามารถของเธอ ในยุคที่การเหยียดเชื้อชาติรุนแรง การที่มีเด็กอัจฉริยะอย่างแคทเธอรีนเกิดขึ้น ถือเป็นเรื่องที่หาได้ยากมาก เธอเปรียบเสมือนความหวังของคนผิวสีทั้งมวลในสังคมขนาดนั้น แคทเธอรีนก้าวไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้ง ด้วยความสามารถอันโดดเด่นด้านการคำนวณของเธอ จนสามารถก้าวเข้าสู่องค์การนาซาศูนย์รวมของเหล่าบุคคลอัจฉริยะได้สำเร็จ แม้จะเริ่มต้นจากห้องใต้ดินที่แออัดและอับชื้น แต่กลับมีผู้หญิงผิวสีจำนวนมาก ที่มีชะตาคล้ายกับเธอมารวมตัวกันอยู่ที่นี่ พวกเธอถูกแบ่งแยกออกไปอยู่ในเขตตะวันตก เพราะการเหยียดเชื้อชาติ ในปี 1957 สหภาพโซเวียตประสบความสำเร็จในการปล่อยจรวดขึ้นสู่อวกาศ ไม่นานหลังจากนั้น พวกเขายังส่งสุนัขไลกาและหุ่นจำลองขึ้นไปในอวกาศอีกด้วย เมื่อเห็นว่าโซเวียตกำลังจะประสบความสำเร็จในภารกิจส่งมนุษย์ขึ้นสู่อวกาศ ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาก็เริ่มรู้สึกถึงแรงกดดันอย่างมาก จึงสั่งการให้องค์การนาซาเร่งดำเนินการอย่างเร่งด่วน องค์การนาซาจึงรีบเปิดตัวโครงการเมอร์คิวรีอย่างเร่งด่วน ตั้งเป้าหมายที่จะท้าทายและแซงหน้าสหภาพโซเวียตในภารกิจส่งมนุษย์ขึ้นสู่อวกาศ งบประมาณสำหรับโครงการนี้ได้รับการอนุมัติแบบไม่จำกัด นาซายังทุ่มงบหลายล้านดอลลาร์เพื่อจัดซื้อคอมพิวเตอร์ขนาดใหญ่ของ IBM แต่ด้วยเหตุผลบางอย่าง เครื่องคอมพิวเตอร์กลับยังไม่สามารถติดตั้งใช้งานได้ ผู้กำกับจึงต้องรีบหาคนคำนวณเทพมาช่วยคำนวณและอุดช่องว่างเวลาอันสำคัญนี้ แต่ในบรรดาคนผิวขาวทั้งหมด กลับไม่มีใครที่มีความสามารถพิเศษเช่นนี้เลย สุดท้าย หัวหน้าคนผิวขาวจึงต้องไปขอความช่วยเหลือจากหัวหน้ากลุ่มนักคำนวณผิวสี โดโรธีได้แนะนำแคทเธอรีนทันทีแบบไม่ลังเล เพราะพรสวรรค์ด้านเรขาคณิต เขาโดดเด่นที่สุดในเขตตะวันตก ไม่มีใครเทียบได้ แคทเธอรีนจึงได้รับการยืมตัวมาช่วยงานชั่วคราวที่แผนกอวกาศ เขตตะวันออก ในระหว่างทางไปยังที่ทำงานใหม่ หัวหน้าคนผิวขาวได้สั่งงานและกำชับให้เธออย่างเข้มเคร่ง ทำให้แคทเธอรีนรู้สึกกดดันอย่างมาก เมื่อเดินเข้าสู่อาคารสำนักงานของคนผิวขาว เธอถูกมองเป็นแม่บ้านตั้งแต่ก้าวเข้าไป สายตาที่จ้องมองด้วยความรังเกียจและดูถูกทำให้แคทเธอรีนรู้สึกอึดอัดใจอย่างยิ่ง เลขาหน้าห้องเมื่อเห็นว่าเธอเป็นคนผิวสี ก็แสดงท่าทีเย่อหยิ่ง และชี้ให้เธอไปนั่งที่โต๊ะทำงานอย่างไม่ใยดี แต่หลังจากที่ได้อ่านประวัติของเธอ ผู้กำกับกลับไม่ดูถูก จากนั้นผู้กำกับก็รีบมอบหมายงานคำนวณจำนวนมากให้เธอทันที ภาระงานที่หนักหน่วงทำให้แคทเธอรีนเครียดตลอดเวลา กาแฟจึงเป็นสิ่งเดียวที่ช่วยบรรเทาความกดดัน ในขณะที่เธอลุกขึ้นไปตักกาแฟดื่ม เธอไม่คาดคิดว่าการกระทำเล็กน้อยนี้ กลับทำให้ทุกคนในห้อง หันมามองเธอด้วยสายตาแปลกประหลาด ราวกับว่าเธอทำผิดอย่างร้ายแรง แคทเธอรีนจึงได้แต่นั่งก้มหน้า ไม่กล้าสบตาใคร เธอรู้ดีว่าศักดิ์ศรีต้องค่อยๆ สร้างจากความสามารถ แต่วันถัดมาเมื่อเธอจะไปตักกาแฟอีกครั้ง กลับพบว่ามีกาน้ำร้อนเก่าวางไว้บนโต๊ะ บนฉลากเขียนว่าสำหรับคนผิวสี และทางออฟฟิศก็มีเธอเพียงคนเดียวที่เป็นคนผิวสี แคทเธอรีนพยายามอดทนต่อการเหยียดหยามนี้ แต่เมื่อเปิดฝากา กลับพบว่าในนั้นไม่มีน้ำแม้แต่น้อย เธอจึงต้องกลั้นอารมณ์แล้วต้มน้ำเองเพื่อชงกาแฟดื่ม เมื่ออยากเข้าห้องน้ำเธอกลับพบว่าในอาคารนี้ไม่มีห้องน้ำสำหรับคนผิวสีเลย เธอจึงจำใจอุ้มเอกสารวิ่งฝ่าลมฝนไปอีกอาคาร เพื่อไปห้องน้ำเขตตะวันตกที่จัดไว้ให้คนผิวสี แม้แต่ช่วงเข้าห้องน้ำเธอก็ยังต้องถือเอกสารมาทำงานต่อ ด้วยระยะทางที่ไกล การไปกลับแต่ละครั้งต้องใช้เวลากว่า 40 นาทีทำให้เธอเสียเวลาไปไม่น้อย จนเกือบทุกคนต่างก็กลับบ้านกันหมดแล้ว แต่แคทเธอรีนยังต้องอยู่ทำงานจนดึกเพื่อให้เสร็จตามหน้าที่ของเธอ เมื่อแคทเธอรีนยื่นเอกสารผลการคำนวณที่เธอทำอย่างละเอียดให้ผู้กำกับ ผู้กำกับกลับไม่เหลือบตามองเลยด้วยซ้ำ เขาหยิบเอกสารขึ้นมาแล้วโยนทิ้งลงถังขยะอย่างไม่ลังเล แต่ความจริงแล้ว เขาไม่ได้ดูถูกผลงานของเธอ เพียงแต่ว่าข้อมูลด้านอวกาศนั้น เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ผลการคำนวณของเธอจึงหมดอายุก่อนที่จะได้ใช้งาน ผู้กำกับจึงกำชับว่า ต่อไปเธอต้องรีบส่งผลการคำนวณให้เร็วที่สุด เพราะภารกิจด้านอวกาศของประเทศ ไม่อาจปล่อยให้มีความล่าช้าได้แม้แต่น้อย เมื่อเดินออกจากห้องทำงาน ความรู้สึกหมดแรงและสิ้นหวังก็เอ่อล้นในใจเธอ แต่โชคดีที่เพื่อนสนิทอย่างโดโรธีและแมรี่ ยังคงรอเธออยู่ที่ลานจอดรถ ทั้ง 3 คนต้องขับรถไปกลับระยะทางหลายสิบกิโลเมตรทุกวัน แม้แคทเธอรีนจะต้องทำงานดึกอีกหลายชั่วโมง แต่สองสาวก็ไม่เคยทิ้งเธอไว้เพียงลำพัง ระหว่างทางกลับบ้าน พวกเธอผลัดกันระบายความอัดอั้นจากที่ทำงาน โดโรธีบ่นว่าเธอทำหน้าที่เป็นหัวหน้างาน10 ปี ขยันขันแข็งไม่เคยขาด แต่กลับไม่ได้รับการเลื่อนตำแหน่งหรือขึ้นเงินเดือนเลย เหตุผลก็เพียงเพราะ เธอเป็นคนผิวสี เมื่อได้ฟังเพื่อนระบาย แคทเธอรีนก็เปิดใจบอกความรู้สึกของตัวเอง เธอไม่มั่นใจเลยว่าจะอยู่ในออฟฟิศใหม่ได้นานแค่ไหน อาจสัปดาห์หนึ่งหรืออาจไม่กี่วัน เมื่อแคทเธอรีนกลับถึงบ้านก็ดึกมากแล้ว แม่ของเธอยังนั่งรออยู่เพื่อกินข้าวพร้อมกัน สามีของแคทเธอรีนได้เสียชีวิตไปแล้ว เธอจึงต้องดูแลลูกสาวทั้ง 3 คนเพียงลำพังกับแม่ แม้เธอจะเป็นพนักงานขององค์การนาซาที่ดูน่านับถือ แต่ในฐานะผู้หญิงคนหนึ่งที่ต้องรับผิดชอบทั้งบ้านเพียงลำพัง ความเหน็ดเหนื่อยและความกดดันที่ต้องแบกรับนั้น ยากจะบรรยายออกมาเป็นคำพูด ดังนั้นในงานเลี้ยงของชุมชนคนผิวสี โดโรธีและแมรี่ ต่างก็ยุให้แคทเธอรีนเปิดใจอีกครั้ง เริ่มต้นความรักครั้งที่สองของชีวิต จังหวะนั้นเอง นายทหารหนุ่มรูปหล่อในชุดเครื่องแบบสะอาดตาก็ปรากฏตัวขึ้น รูปร่างสูงใหญ่ ท่าทางสง่างาม หน้าตาดี การงานมั่นคง และที่สำคัญยังโสดอีกด้วย เขาช่างเป็นชายในฝันของแคทเธอรีนโดยแท้ เมื่อเห็นทั้งคู่สบตากันเพียงแค่ไม่กี่วินาที เพื่อนสาวทั้งสองจึงรีบหาข้ออ้างลุกออกไป ปล่อยให้ทั้งสองได้อยู่กันตามลำพัง แต่คำพูดประโยคแรกของนายทหาร กลับไปกระตุกเส้นประสาทของแคทเธอรีนเต็มๆ เขาถามด้วยเสียงดูแคลนว่า คุณแน่ใจหรอว่าผู้หญิงจะทำงานซับซ้อนของนาซาได้ แคทเธอรีนหันกลับมาตอบอย่างไม่ลังเล เธอยืดอกอธิบายถึงหน้าที่สำคัญที่ตนรับผิดชอบอยู่ พร้อมพูดว่าเธอภูมิใจในงานของเธอมากแค่ไหน จากนั้นเธอก็ผลักแว่นขึ้นเบาๆ แล้วเดินจากไปอย่างสง่างาม ความมั่นใจและความแข็งแกร่งของเธอทำให้นายทหารคนนั้นรู้สึกประทับใจอย่างบอกไม่ถูก ในขณะที่ความรักของเขาก็ไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่นัก ในหน้าที่การงาน เขาก็ยังถูกหัวหน้าทีมเลือกปฏิบัติเป็นพิเศษอีกด้วย เพราะงานของเขาคือการตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลคำนวณ ซึ่งทำให้หัวหน้าทีมรู้สึกไม่พอใจอยู่ลึกๆ เลยมักจงใจกลบข้อมูลสำคัญทิ้งไปก่อน และโยนแฟ้มมาให้เขาตรวจอีกที และอ้างอย่างสวยหรูว่า ข้อมูลชุดนี้เป็นความลับ คุณไม่มีสิทธิ์ดู แต่ไม่มีข้อมูลเหล่านั้น งานของเธอแทบเดินต่อไม่ได้
เธอจึงลองยกแฟ้มให้แสงไฟส่องผ่านกระดาษ และมองเห็นข้อมูลที่ถูกลบไปได้อย่างชัดเจน หลังจากได้ข้อมูลสำคัญมาอยู่ในมือ เขาก็สามารถแก้โจทย์ยากบนกระดานได้อย่างง่ายดาย โชว์ฝีมือจนทำให้ทีมคนผิวขาวทั้งห้องถึงกับหน้าแตกกันทั่วหน้า จากนั้นผู้กำกับก็เริ่มให้ความสำคัญกับเธอมากขึ้น ความก้าวหน้าในหน้าที่การงานดูเหมือนจะนำโชคดีมาให้แคทเธอรีนด้วย ในงานเลี้ยงวันเกิดครั้งหนึ่ง เธอได้พบกับนายทหารหนุ่มร่างสูง สุภาพและดูอบอุ่นอีกครั้ง คราวนี้ดูเหมือนผู้พันจะล็อกเป้าหมายไว้ที่เธอแล้ว ทุกสายตา ทุกแววตาที่เขามอง ล้วนจับจ้องอยู่ที่แคทเธอรีนเสมอ พอทุกคนลงไปเต้นรำในฟลอร์ เขาก็ไม่พลาดที่จะเชิญเธอเข้าร่วมด้วย การพูดคุยครั้งนี้เริ่มต้นด้วยคำขอโทษจากผู้พัน หลังจากเคลียร์ความเข้าใจผิดกันได้ บรรยากาศระหว่างทั้งคู่ก็เต็มไปด้วยความอบอุ่นและรอยยิ้ม แต่ความสุขนั้นอยู่ได้ไม่นาน เสียงข่าวระเบิดจากวิทยุก็ดังขึ้นกลางงาน โซเวียตประกาศความสำเร็จในการส่งยูริกาการิน เป็นมนุษย์คนแรกที่ขึ้นสู่อวกาศ ครั้งนี้อเมริกาแพ้อีกแล้ว ตั้งแต่ผู้บริหารไปจนถึงนักบินและทีมภาคสนาม ทุกคนในนาซาตกอยู่ในบรรยากาศกดดันและกระวนกระวาย ผู้กำกับเรียกประชุมด่วนทันที ประกาศว่า ต่อจากนี้เราจะเข้าสู่โหมด 007 หมายความว่าออฟฟิศคือบ้าน ไม่มีเวลาพัก ไม่มีค่า OT ใครไม่ไหวสามารถลาออกได้ทันที แต่ทุกคนที่อยู่ในห้องนั้น ไม่มีใครเลือกที่จะถอนตัวเลยแม้แต่คนเดียว ศัตรูที่ประสบความสำเร็จก็คือยาชูกำลังชั้นดีของพวกเขา หลังจากวันนั้นทุกคนในนาซาก็รวมใจกันเป็นหนึ่งเดียว ตั้งปณิธานว่าจะต้องไล่ตามให้ทันเทคโนโลยีอวกาศของโซเวียตให้ได้ แต่ในขณะที่ทุกคนกำลังยุ่งจนหัวหมุน ผู้กำกับกลับสังเกตว่าแคทเธอรีนมักหายตัวไปบ่อยๆ เธอหายไปไหน ตอนนั้นเองแคทเธอรีนกำลังวิ่งฝ่าฝนไปยังเขตตะวันตก ในห้องน้ำเธอหยิบกระดาษทิชชู่ขึ้นมาซับน้ำฝน แต่กลับพบว่าห้องน้ำของคนผิวสีไม่มีแม้แต่กระดาษหรือสบู่ล้างมือ แม้แต่กล่องสบู่ก็ยังว่างเปล่า เมื่อจัดการธุระเสร็จอย่างเร่งรีบ เธอรีบวิ่งกลับทั้งตัวเปียกโชก พอกลับถึงออฟฟิศ เธอกลายเป็นลูกหมาตกน้ำตัวหนึ่งเต็มๆ ผู้กำกับเริ่มทนไม่ไหวกับการที่เธอมักหายตัวไปอยู่เรื่อยๆ เธอระเบิดเสียงถามด้วยความโกรธว่า เธอหายไปไหนมาทุกวันกันแน่ พอรู้ว่าแคทเธอรีนใช้เวลานานเพราะไปเข้าห้องน้ำ เธอยิ่งโกรธจัด คิดว่าแอบอู้งานตอนเข้าห้องน้ำ คำตำหนิซ้ำแล้วซ้ำเล่าของผู้กำกับ กลายเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้แคทเธอรีนหมดความอดทน เธอระเบิดอารมณ์ออกมา ระบายทุกอย่างที่อัดอั้นอยู่ในใจทั้งหมด ฉันทำงานหัวปักหัวปำทั้งวันทั้งคืนราวกับหมา แถมยังถูกทุกคนในนี้เลือกปฏิบัติกับฉันอีก หม้อกาแฟก็ไม่ให้ฉันแตะ ห้องน้ำในตึกนี้ ฉันยังไม่มีสิทธิ์เข้า ทำงานหนักที่สุด แต่ได้เงินน้อยที่สุด จนแม้แต่สร้อยมุกเพอที่พวกคุณบอกให้ผู้หญิงสวมใส่ ฉันก็ยังมีปัญญาซื้อไม่ได้ คำพูดของแคทเธอรีนทำให้ผู้กำกับถึงกับพูดไม่ออก ใบหน้าเต็มไปด้วยความละอายและสะเทือนใจ จากนั้นผู้กำกับก็เดินตรงไปที่หม้อกาแฟ เขาดึงป้ายผู้คนผิวสีต่อหน้าพนักงานทุกคนกับมือ วันรุ่งขึ้น เขายกเหล็กขึ้น แล้วฟาดใส่ป้ายห้องน้ำสำหรับคนผิวสีเท่านั้นจนแตกกระจาย เพราะเมื่อคุณเก่งพอ แม้แต่กฎเกณฑ์ก็ต้องยอมหลีกทางให้คุณ แต่ในยุคนั้นการเหยียดสีผิวยังแทรกอยู่หกทุกแห่ง ไม่ใช่แค่แคทเธอรีนเท่านั้น เพื่อนสนิทอีกสองคนของเธอก็เผชิญความไม่ยุติธรรมเหมือนกัน ดอโรธีทำหน้าที่ดูแลกลุ่มหญิงผิวสีในเขตตะวันตก เธอทำงานแทบทุกอย่างเหมือนหัวหน้า แต่คำขอเลื่อนตำแหน่งของเธอกลับถูกปฏิเสธซ้ำๆ เพียงเพราะในนาซายังไม่เคยมีหัวหน้าผิวสีมาก่อน ส่วนแมรี่ก็มีทั้งความสามารถและคุณสมบัติครบถ้วนของวิศวกรอากาศยาน แต่กลับไม่สามารถเป็นวิศวกรเต็มตัวได้ เหตุผลที่ถูกปฏิเสธคือ เรียนไม่ครบหนึ่งวิชา และที่โหดร้ายกว่านั้นก็คือ โรงเรียนที่เปิดสอนวิชานั้น ไม่รับคนผิวสี แมรี่ได้แต่พูดด้วยความขมขื่นว่า ทุกครั้งที่ฉันกำลังจะถึงเส้นชัย พวกเขาก็ขยับเส้นชัยออกไปอีก แต่ถึงอย่างนั้น เธอก็ไม่ยอมแพ้ เพราะการไขว่คว้าหาความหวัง คือธรรมชาติของมนุษย์ทุกคน ในขณะเดียวกันการทดลองจรวดของนาซาก็ยังคงล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่แม้จะพังเสียหายกี่ครั้ง ก็ยังคงเดินหน้าพัฒนา ลงทุน และปรับปรุงไม่หยุด ทุกคนในองค์กรต่างทุ่มเทสุดกำลัง ทั้งทีมรวมพลังกันทำงานอย่างไม่หลับไม่นอน จนในที่สุดหลังจากที่นาซาได้ทุ่มตัวกันสุดวิชิต ก็ได้เห็นการทดลองจรวดบรรทุกมนุษย์ครั้งแรก วันนั้นทุกคนกลั้นหายใจเฝ้ามองจอทีวี ร่วมเป็นพยานสำหรับช่วงเวลาประวัติศาสตร์ เมื่อเสียงนับถอยหลังสิ้นลง จรวดก็ทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าอย่างสง่างาม ไม่มีใครกล้าชะล่าใจแม้แต่น้อย จนกระทั่งจรวดเข้าสู่วงโคจร ทุกคนถึงได้ถอนหายใจด้วยความโล่งอก ภารกิจผ่านไปอย่างราบรื่น นักบินก็กลับสู่พื้นโลกอย่างปลอดภัย ประธานาธิบดีจอห์น เอฟ เคนเนดี มอบคำชมเชยและรางวัลพิเศษให้กับนาซาพร้อมประกาศเป้าหมายอันยิ่งใหญ่ คือพาอเมริกาไปดวงจันทร์ภายใน 10 ปี บรรยากาศในนาซาเต็มไปด้วยพลังและความภาคภูมิใจ ในเวลาเดียวกัน ความรักระหว่างแคทเธอรีนกับผู้พันหนุ่มก็ค่อยๆเติบโตมั่นคง จนเกือบจะถึงขั้นพูดคุยเรื่องแต่งงาน ช่วงนั้นเรียกได้ว่าแคทเธอรีนประสบความสำเร็จทั้งในงานและความรักอย่างแท้จริง แม้ว่าการปล่อยจรวดบรรทุกมนุษย์ครั้งแรกจะประสบความสำเร็จ แต่นั่นก็เพียงแค่ก้าวแรกของการเดินทางอันยาวไกล ยังไม่ถึงเวลาที่จะได้ผ่อนคลายเลยแม้แต่น้อย เพราะต่อจากนี้จะยังมีนักบินอวกาศอีกหลายคนที่ต้องเดินทางขึ้นสู่อวกาศตามแผน และก่อนถึงวันนั้นนาซาจะต้องคำนวณตัวเลขทุกตัวให้ละเอียดและแม่นยำที่สุด เพื่อให้มั่นใจว่านักบินทุกคนจะกลับมาอย่างปลอดภัย โดยประสบการณ์จากภารกิจแรก แคทเธอรีนสามารถคำนวณข้อมูลสำหรับการยิงครั้งที่ 2 ได้อย่างรวดเร็ว เธอจึงพิมพ์ชื่อของตัวเองลงในรายงานนั้นด้วยความภาคภูมิใจ แต่เมื่อส่งให้หัวหน้าทีมตรวจ กลับถูกปฏิเสธทันที เพราะในสายตาของเขา คนคำนวณก็เป็นเพียงเครื่องมือ ไม่มีสิทธิ์ที่จะใส่ชื่อในรายงานสำคัญของนาซา หลังจากนั้นการทดลองปล่อยจรวดอีกครั้งก็ประสบความสำเร็จ นักบินอวกาศคนใหม่ถูกส่งขึ้นสู่วงโคจรได้ตามแผน แต่ระหว่างเดินทางกลับ เกิดเหตุไม่คาดคิดขึ้น ประตูแคปซูลได้ระเบิดออก ตัวแคปซูลจมลงสู่ทะเลลึก แม้นักบินจะถูกช่วยไว้ได้ทันเวลา แต่เหตุการณ์นั้นก็สร้างความหวาดหวั่นให้กับทุกคน ไม่มีใครมั่นใจอีกต่อไปว่าจะกลับลงมาอย่างปลอดภัยได้หรือไม่ แคปซูลที่ใช้งบประมาณมหาศาลถูกกลืนหายใต้ทะเล ถือเป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่ของโครงการ ไม่นาน ผู้กำกับก็ถูกเรียกตัวไปเข้าฟังการไต่สวน ต้องเผชิญแรงปฏิบัติจากเจ้าหน้าที่ระดับสูงของรัฐบาล เขาพยายามอธิบายถึงความสำคัญของการสำรวจอวกาศ จนท้ายที่สุด โครงการบรรทุกมนุษย์ขึ้นอวกาศของนาซาก็ได้รับอนุญาตให้ดำเนินต่อ แต่จากนี้เพื่อความปลอดภัยของนักบิน ระบบทุกอย่างของจรวดต้องถูกอัปเดตอยู่ตลอดเวลา แคทเธอรีนคำนวณเสร็จทีไรก็มักมีข้อมูลใหม่เข้ามาให้ปรับแก้อีกครั้งแล้วครั้งเล่าทำให้เธอต้องเริ่มคำนวณใหม่ซ้ำๆแล้วซ้ำๆเล่า เสียเวลาไปมากมาย และยังทำให้ตารางการปล่อยจรวดล่าช้าไปอีกด้วย แคทเธอรีนเริ่มรู้สึกถึงแรงกดดันจากเวลาที่เหลือน้อยลงทุกที เธออยากเข้าร่วมการประชุมของกระทรวงกลาโหมอย่างเร่งด่วน เพื่อจะได้ข้อมูลล่าสุดมาคำนวณต่อให้แม่นยำที่สุด แต่หัวหน้าทีมกลับสั่งห้ามเสียงแข็ง เพราะไม่เคยมีผู้หญิงคนไหนเข้าร่วมประชุมระดับนั้นมาก่อน ยิ่งไปกว่านั้น แคทเธอรีนยังเป็นผู้หญิงผิวสีอีกด้วย เสียงโต้เถียงของทั้งคู่ดังจนผู้กำกับได้ยิน เมื่อเขาเดินเข้ามาถามเรื่องราวทั้งหมด แคทเธอรีนรีบอธิบายด้วยน้ำเสียงจริงใจปนความมั่นใจ ทั้งชมและยกเหตุผลว่าทำไมเธอถึงจำเป็นต้องเข้าร่วมประชุมครั้งนี้ เพราะข้อมูลที่อัปเดตทุกวินาที มีผลโดยตรงต่อการคำนวณความปลอดภัยของนักบินคำพูดของเธอหนักแน่นจนผู้กำกับเงียบไปครู่หนึ่งก่อนพยักหน้าตัดสินใจพาเธอเข้าห้องประชุม เมื่อทั้งสองเดินเข้าห้องประชุม ทุกสายตาก็หันมามองเธอแทบพร้อมกันท่ามกลางเหล่านายทหารระดับสูงทั้งหลาย แคทเธอรีนพยายามสูดลมหายใจเพื่อตั้งสติ หัวข้อประชุมวันนั้นคือการคำนวณพื้นที่ตกของแคปซูล ฝ่ายทหารต้องการจำกัดพื้นที่ให้เหลือเพียง 50 ตารางกิโลเมตร เพื่อให้ภารกิจกู้คืนนักบินทำได้แม่นยำและปลอดภัย ระหว่างหารือผู้กำกับหันไปถามหัวหน้าทีมว่า ความเร็วโคจรของจรวดตอนนี้เท่าไหร่ หัวหน้าถึงกับอึ้ง แล้วรีบเปิดเอกสารหาคำตอบ แต่ยังไม่ทันพูด แคทเธอรีนตอบออกมาทันทีว่า 28,234 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ และทหารอีกคนถามขึ้นว่าแล้วคำนวณจุดวิกฤตได้ไหม หัวหน้าตอบเลี่ยงๆว่า ในทางทฤษฎีทำได้ครับ แต่น้ำเสียงแบบนั้นทำให้ฝั่งทหารไม่พอใจอย่างเห็นได้ชัด ผู้กำกับเห็นท่าไม่ดี จึงหยิบชอล์กส่งให้แคทเธอรีน พร้อมบอกเธอว่าลองไปคำนวณดูสิ เธอเดินไปที่กระดานอย่างมั่นใจพร้อมความประหม่าแต่เมื่อชอล์กแตะกระดาน ความมั่นใจในตัวเธอก็กลับมาเต็มที เธอเริ่มคำนวณอย่างเป็นระบบ รวดเร็วและแม่นยำ ไม่ถึง 10 นาที ตัวเลขพิกัดตกกลับโลกที่แน่นอนก็ปรากฏบนกระดาน ความสามารถของแคทเธอรีนในวันนั้นทำให้ผู้นำทุกคนในที่ประชุมยอมรับในฝีมือของเธออย่างเต็มหัวใจ นักบินอวกาศที่รับผิดชอบภารกิจโคจรรอบโลกในครั้งนั้น ถึงกับยิ้มออกและพูดด้วยน้ำเสียงมั่นใจว่าผมชอบตัวเลขของคุณนะ
แคทเธอรีนกำลังพิสูจน์ตัวเองทีละก้าวด้วยความสามารถที่ทำให้อคติต้องถอย และทำให้ความไม่ยุติธรรม ค่อยๆ จางหายไปจากเส้นทางของเธอ ความสำเร็จของแคทเธอรีนในเวลานั้นก็กลายเป็นแรงบันดาลใจอย่างยิ่งให้เพื่อนรักอีกสองคนด้วย วันหนึ่ง ขณะโดโรธีกำลังไปทำงานที่เขตตะวันออก เธอสังเกตเห็นว่าเครื่องคอมพิวเตอร์ขนาดใหญ่ของ IBM กำลังถูกติดตั้ง เธอรู้ทันทีว่าเมื่อเครื่องนั้นเริ่มทำงานได้เต็มกำลัง ด้วยความสามารถในการประมวลผลหลายหมื่นครั้งต่อวินาที กลุ่มหญิงผิวสีคำนวณตัวเลขฝั่งตะวันตกจะถูกแทนที่อย่างสมบูรณ์ และนั่นหมายความว่าพวกเธอทั้งหมดอาจต้องตกงาน ว่ากันว่าโอกาสมักเป็นของคนที่เตรียมพร้อมไว้ก่อนเสมอ ในเวลาว่างเธอไปยืมหนังสือเกี่ยวกับภาษาคอมพิวเตอร์จากห้องสมุด เธอเริ่มเรียนรู้การเขียนโปรแกรมด้วยตนเองอย่างตั้งใจ และเมื่อเข้าใจ เธอก็สอนต่อให้กับสาวๆในทีมทุกคนอีกด้วย ไม่นานเครื่อง IBM ก็ถูกติดตั้งเสร็จสมบูรณ์ ในขณะที่เจ้าหน้าที่เทคนิคหลายคนยังงงงวย ไม่รู้จะเริ่มต้นใช้งานเครื่อง IBM อย่างไรดี โดโรธีแอบย่องเข้าไปในห้องเครื่องคอมพิวเตอร์เพื่อลองศึกษาด้วยตนเอง จนในที่สุดเธอก็สามารถปลุกเครื่องคอมพิวเตอร์ยักษ์ให้ทำงานได้สำเร็จ อีกด้านหนึ่งแมรี่ซึ่งรับผิดชอบงานด้านวิศวกรรมฮาร์ดแวร์ของจรวด หลังจากที่เธอถูกปฏิเสธไม่ให้เข้าเรียนต่อในหลักสูตรพิเศษมาหลายครั้ง ก็ได้ตัดสินใจฟ้องศาลเพื่อเรียกร้องสิทธิ์ของตนเอง วันเปิดการพิจารณาคดีมาถึง ในตอนแรกผู้พิพากษาชายผิวขาว ดูท่าทีแข็งกร้าวตั้งใจจะปัดคำร้องของเธอออกตั้งแต่ต้น เขาพูดตรงๆว่าโรงเรียนแห่งนี้ไม่เคยมีคนผิวสีเข้าเรียนมาก่อน แต่แมรี่กลับไม่สะทกสะท้าน เธอยิ้มบางๆ และพูดขึ้นอย่างมั่นใจว่า เท่าที่ทราบ ท่านเป็นคนแรกในครอบครัวที่เข้ารับราชการทหาร เป็นคนแรกที่ได้เรียนในมหาวิทยาลัย และยังเป็นผู้พิพากษาที่ได้รับการเลือกตั้งต่อเนื่องมาถึง 3 สมัยอีกด้วย ท่านย่อมรู้ดีที่สุดว่าการเป็นคนแรกนั้นสำคัญแค่ไหน คนแรกที่ขึ้นสู่อวกาศจะถูกจดจำไว้ในประวัติศาสตร์ และคนแรกที่กล้าทำลายกฎที่ไม่ยุติธรรมก็จะถูกจดจำเช่นกัน เพียงแค่ไม่กี่ประโยค แต่เต็มไปด้วยพลัง ผู้พิพากษานิ่งไปครู่หนึ่ง ก่อนจะยิ้มบางๆ และได้อนุมัติคำขอของแมรี่ในที่สุดที่สำคัญกว่านั้นคือ เวลานับถอยหลังสู่วันปล่อยจรวดจริงกำลังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ มีข้อมูลตัวเลขนับหมื่น ที่ต้องใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ IBM ประมวลผลทั้งหมด แต่ปัญหาคือ เจ้าหน้าที่ที่ดูแลเครื่องไม่มีใครใช้งานมันเป็นเลยสักคน ผู้กำกับจึงออกคำสั่งเด็ดขาดต้องหาคนที่ทำได้ให้เร็วที่สุด ภารกิจยิงจรวดอยู่ตรงหน้า แต่เครื่องยังไม่ทำงาน หัวหน้าฝ่ายเทคนิคที่เป็นคนผิวขาว จึงจำใจต้องไปขอความช่วยเหลือจากโดโรธี แต่โดโรธีไม่ได้คิดถึงโอกาสของตนเองเท่านั้น เธอได้เลือกเพื่อนสาวในทีมผิวสีทุกคนไปด้วย ภายใต้การนำของโดโรธี พวกเธอก้าวออกมาจากห้องใต้ดินที่มืดและชื้นเป็นครั้งแรก เดินอย่างมั่นใจเข้าสู่ห้องทำงานกว้าง ขวาง สว่างไสวเต็มไปด้วยอุปกรณ์ล้ำสมัย กลุ่มหญิงผิวสีเดินเรียงแถวกันอย่างภาคภูมิใจ จนสายตาของพนักงานผิวขาวทุกคนต้องหันมามองด้วยความตะลึง และด้วยความรู้ความพยายามและการร่วมแรงของโดโรธีและทีมงาน เครื่อง IBM ที่เคยนิ่งเฉย ก็เริ่มทำงานอย่างเต็มกำลัง ประสิทธิภาพการประมวลผลอันน่าทึ่งถูกปลดปล่อยออกมาอย่างสมบูรณ์ มันกลายเป็นหัวใจสำคัญของภารกิจปล่อยจรวดบรรทุกมนุษย์ ในขณะเดียวกันแมรี่ก็เตรียมตัวเข้าเรียนในโรงเรียนที่ศาลเพิ่งอนุญาตสามีที่เคยขัดใจมาตลอดก็ยอมใจอ่อนมอบของขวัญให้พร้อมพูดขอโทษจากใจ ด้วยผลงานอันโดดเด่นต่อเนื่อง แคทเธอรีนกลายเป็นสุดยอดนักคำนวณแห่งแผนกอวกาศของนาซาทุกๆวันเธอเป็นผู้นำทีม คอยคำนวณตัวเลขร่วมกับเพื่อนร่วมงานผิวขาว เวลานี้เธอไม่สนใจเรื่องชื่อในรายงานอีกต่อไป เพราะรู้ว่าคุณค่าของคนมันวัดกันที่ผลงานไม่ใช่ลายเซ็น คืนนั้นแคทเธอรีนกลับบ้านเหมือนทุกวัน แต่ภาพตรงหน้าเธอทำให้ชะงัก แม่และลูกสาวทั้งสองแต่งตัวสวยเต็มยศ โต๊ะอาหารเต็มไปด้วยของโปรดที่เธอชอบ เธอคิดว่าวันนี้คงเป็นวันเกิดของใครสักคน แต่ไม่ทันคาดคิด ผู้หมวหนุ่ม ก็หยิบกล่องเล็กออกมา เปิดให้เห็นแหวนแต่งงานของตระกูล ที่สืบทอดกันมาหลายชั่วคน แคทเธอรีนถึงกับน้ำตาซึมด้วยความตื้นตัน ยังไม่ทันเขาจะพูดคำขอแต่งงานจบ เธอก็ยิ้มทั้งน้ำตาและพูดขึ้นทันทีว่า ฉันตกลง เสียงหัวเราะและความดีใจดังลั่นทั้งบ้าน แม่ ลูกๆ และคู่รักต่างโผกกอดกันแน่นด้วยความสุข แต่อย่างที่คนโบราณว่ากันไว้ เรื่องรักมักราบรื่น เรื่องงานมักไม่ง่าย แม้แคทเธอรีนจะเก่งกาจในเชิงการคำนวณเพียงใด แต่เมื่อเทียบกับเครื่อง IBM ที่คำนวณได้หมื่นๆครั้งต่อวินาที ความสามารถของมนุษย์ก็แทบไม่อาจแข่งขันได้ ผู้กำกับมองหน้าแคทเธอรีนด้วยความอึดอัดใจ ก่อนจะเอ่ยช้าๆว่าฝ่ายอวกาศจะยกเลิกตำแหน่งนักคำนวณแล้วนะ แคทเธอรีนเงียบไปชั่วครั้ง เธอเองก็พอคาดไว้ก่อนหน้านี้แล้ว แต่พอได้ยินจากปากหัวหน้าจริงๆ ความรู้สึกผิดหวังก็ยังจุกแน่นอยู่ในอก เพราะเธอรู้ดีว่าความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีย่อมมาพร้อมกับการแทนที่แรงงานมนุษย์เสมอ ก่อนที่แคทเธอรีนจะออกจากนาซาเลขาได้เดินเข้ามาพร้อมกับกล่องของขวัญในมือ นี่เป็นของขวัญไส้ไข่มุกจากภรรยาของผู้กำกับที่เลือกให้เธอเฉพาะเพื่อเป็นการขอบคุณแคทเธอรีนสำหรับความทุ่มเทตลอดเวลาที่ผ่านมา เธอได้ใช้ความสามารถของตัวเองพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นคว้าความเคารพมาด้วยฝีมืออย่างแท้จริง ไม่นานหลังจากนั้นพิธีแต่งงานของแคทเธอรีนกับผู้หมวดหนุ่มก็ถูกจัดขึ้นตามกำหนดอย่างสวยงาม เธอกลายเป็นผู้หญิงที่เปล่งประกายด้วยความสุขอย่างแท้จริง แคทเธอรีนกลับไปทำงานที่เขตตะวันตกตามเดิม เธอมาทำงานและกลับบ้านตรงเวลา แม้ไม่มีใครคอยกีดกัน หรือดูถูกเหมือนก่อนอีกต่อไปแล้ว แต่ถึงอย่างนั้นเธอกลับรู้สึกว่าชีวิตตอนนี้ไม่ได้เปี่ยมสุขอย่างที่เคยฝันไว้ หลังจากการเตรียมงานยาวนานกว่า 3 ปี 2 เดือน ในที่สุดวันสำคัญก็มาถึง วันปล่อยจรวดบรรทุกมนุษย์ขึ้นสู่อวกาศก็มาถึง ซึ่งถือเป็นก้าวสำคัญที่สุดของโครงการ Mercury สื่อทุกสำนักรายงานสด ผู้คนนับหมื่นหลั่งไหลมาร่วมเป็นพยาน นาซาทั้งองค์กรต่างเร่งมือปฏิบัติการสุดกำลัง แต่แล้วก่อนเวลายิงจริงเพียงแค่ 10 นาที ผู้กำกับกลับพบปัญหาใหญ่ที่อาจทำให้ทุกอย่างพังพินาศ ค่าพิกัดลงฐานที่เครื่อง IBM คำนวณได้ในวันนี้ กลับไม่ตรงกับที่คำนวณไว้ในวันก่อนหน้า และที่ร้ายแรงกว่านั้นคือ ไม่มีใครสามารถยืนยันได้เลยว่าค่าใดคือของจริง ต้องรู้ไว้ว่าถ้าพิกัดลงฐานคลาดเคลื่อนแม้แต่เพียงนิดเดียว ผลที่ตามมาจะร้ายแรงเกินคาดคิด ทั้งกระบวนการกู้คืนแคปซูล การค้นหา การช่วยชีวิตนักบินอวกาศ ทุกอย่างจะกลายเป็นหายนะเชิงลูกโซ่ในพริบตา ในนาทีวิกฤตที่เวลาเดินเร็วกว่าใจเต้น ผู้กำกับรีบสื่อสารไปยังนักบินอวกาศที่กำลังเตรียมออกเดินทาง นักบินอวกาศเอ่ยชื่อของแคทเธอรีนขึ้นมาอย่างชัดเจน ถ้าให้แคทเธอรีนทดสอบตัวเลขอีกครั้ง ผมพร้อมออกเดินทาง เมื่อได้ยินอย่างนั้น ผู้กำกับไม่ลังเลแม้แต่วินาทีเดียว รีบสั่งให้เจ้าหน้าที่ไปตามแคทเธอรีนทันที ชายผู้นั้นออกวิ่งสุดแรง บนเส้นทางเดียวกับที่แคทเธอรีนเคยวิ่งฝ่าฝนไปเข้าห้องน้ำ เขาพุ่งตรงไปถึงห้องทำงานใต้ดินของเขตตะวันตก ตะโกนเสียงดังลั่นเลย แคทเธอรีน รีบตรวจพิกัดด่วน แคทเธอรีนรับเอกสารมาในมือ นั่งลงทันทีโดยไม่เสียเวลาแม้แต่วินาทีเดียว คนรอบข้างยืนล้อมแคทเธอรีนไว้ ไม่มีใครกล้าหายใจแรง เพราะทุกวินาทีที่เธอใช้คำนวณ คือวินาทีที่ชีวิตคนหนึ่งแขวนอยู่บนเส้นด้าย ในขณะเดียวกันที่ฐานปล่อยจรวด ทุกอย่างก็เดินหน้าไปตามแผน นักบินอวกาศในชุดสูทอวกาศเดินออกจากห้องเตรียมตัว ก่อนจะขึ้นบันไดสู่แท่นปล่อยจรวด เขายังหันกลับมาถามซ้ำอีกว่าผลการคำนวณออกหรือยัง สื่อทั่วประเทศรายงานสดไปพร้อมกัน และนักข่าวก็กล่าวออกอากาศว่า ตอนนี้เรากำลังรอการยืนยันตัวเลขสุดท้ายจากนาซาไม่นานแคทเธอรีนก็ไม่ทำให้ทุกคนผิดหวัง เธอคำนวณเสร็จอย่างรวดเร็ว และผลลัพธ์นั้นแม่นยำยิ่งกว่าเครื่อง IBM เสียอีก เธอรีบกอดแฟ้มเอกสารไว้แน่น แล้ววิ่งมุ่งหน้าไปยังศูนย์บัญชาการอย่างไม่หยุดยั้ง หัวใจเต้นแรงด้วยความตื่นเต้นและภาคภูมิใจ แต่เมื่อถึงประตูกลับถูกเจ้าหน้าที่ชายคนหนึ่งรับเอกสารไปจากมือเธอ ก่อนจะปิดประตูใส่เธออย่างเย็นชา เพราะที่นี่ไม่เคยอนุญาตให้ผู้หญิงเข้า และยิ่งไปกว่านั้น เธอเป็นผู้หญิงผิวสี แคทเธอรีนยืนนิ่งอยู่ตรงนั้น ความรู้สึกผิดหวังเอ่อท่วมในใจ เธอคิดว่าตัวเองคงต้องกลับไปอยู่เบื้องหลังที่ไม่มีใครเห็นค่า แต่ทันใดนั้น ผู้กำกับเปิดประตูออกมา พร้อมเรียกแคทเธอรีนเข้าห้อง และได้เตรียมบัตรผ่านพิเศษไว้ให้เธอด้วย นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตของแคทเธอรีน ที่เธอได้ก้าวเข้าไปในศูนย์บัญชาการภารกิจอวกาศ ทุกสิ่งตรงหน้าช่างน่าตื่นตาตื่นใจ ผู้กำกับยกหูโทรศัพท์ ส่งสัญญาณพิกัดลงฐานไปยังนักบินอวกาศ และกล่าวอย่างชัดถ้อยชัดคำว่า นี่คือตัวเลขคำนวณจากแคทเธอรีน นักบินอวกาศยิ้มและกล่าวขอบคุณแคทเธอรีน จากนั้นเขาก็ก้าวเข้าไปในยานอวกาศอย่างเด็ดเดี่ยว ท่ามกลางเสียงนับถอยหลังดังขึ้นต่อเนื่อง จรวดพุ่งทะยานขึ้นสู่อวกาศและเข้าสู่วงโคจรรอบโลกอย่างสำเร็จ ทุกคนโล่งใจ แต่แคทเธอรีนยังคงตึงเครียดไม่กล้าออกจากที่ เพราะเธอต้องการยืนยันให้แน่ใจว่านักบินอวกาศจะกลับมายังตำแหน่งที่เธอคำนวณไว้ได้อย่างปลอดภัย จรวดที่วางแผนให้โคจรรอบโลก 7 รอบ เมื่อถึงรอบที่ 3 กลับเกิดความเสี่ยงที่ฉนวนกันความร้อนจะหลุดออก นักบินอวกาศจึงต้องเบรกฉุกเฉิน และลงจอดก่อนกำหนด หลังจากปฏิบัติตามคำสั่งได้ไม่นาน แคปซูลอวกาศก็เข้าสู่ช่วงที่สัญญาณขาดหาย ศูนย์ควบคุมภารกิจไม่สามารถติดต่อกับนักบินอวกาศได้เลย ในเวลานั้น ทั้งสถานที่ปล่อยจรวดและประชาชนที่ทราบข่าว ต่างตกอยู่ในความเงียบกริบและวิตกกังวล แต่ในขณะที่ทุกคนกำลังหายใจ เสียงของนักบินอวกาศก็ดังขึ้นจากศูนย์ควบคุมภารกิจอีกครั้ง พิกัดบนหน้าจอปรากฏกลับมาอีกครั้ง สุดท้ายนักบินอวกาศก็กลับมายังตำแหน่งที่แคทเธอรีนคำนวณไว้ได้อย่างปลอดภัย
ทุกคนในศูนย์ควบคุมภารกิจต่างโห่ร้องดีใจ ในขณะที่ทุกคนกำลังเฉลิมฉลอง แคทเธอรีนกำลังจะหันหลังกลับ แต่ผู้กำกับกลับเรียกเธอไว้ เขากล่าวขอบคุณเธอด้วยความจริงใจ และเชิญชวนเธอเข้าร่วมโครงการอวกาศระดับสูงกว่าเดิม สุดท้ายแคทเธอรีนกลายเป็นผู้ช่วยที่ไว้วางใจมากที่สุดของผู้กำกับ และได้รับสิทธิ์ลงชื่อในแผนโครงการใหม่
แม้แต่หัวหน้าทีมที่เคยดูถูกเธอ ก็นำกาแฟมามอบให้เธอด้วยตัวเอง ภาพยนตร์ Hidden Figures กำกับโดย ทีโอดอร์ เมลฟี่ นำแสดงโดยทาราจีพี เฮนสัน และออกตาเวีย สเปนเซอร์ ออกฉายในปี 2016 สร้างจากนวนิยายชื่อเดียวกันของนักเขียน มาโกะ ลีเชตเตอรี่ เล่าเรื่องจริงของกลุ่มนักคณิตศาสตร์หญิงผิวสีในองค์การนาซาท่ามกลางการแข่งขันด้านอวกาศระหว่างสหรัฐกับโซเวียต ในยุคที่เต็มไปด้วยการเหยียดเชื้อชาติและเพศ แคทเธอรีน โดโรธี และแมรี่ สามหญิงชาวแอฟริกันอเมริกัน ใช้สติปัญญา ความกล้าหาญและความพยายามของตน เฉิดฉายในเวทีที่ดูเหมือนไม่ใช่ของพวกเธอ ปี 2016 นาซาได้สร้างอาคารคำนวณ และตั้งชื่อตามแคทเธอรีน เพื่อเป็นเกียรติแก่ผลงานตลอดชีวิตของเธอ โดโรธีได้นำพาทีมงานคนผิวสีทุกคนเข้าทำงานที่ห้องเครื่อง IBM ที่กว้างและสว่าง พร้อมรับตำแหน่งหัวหน้าห้องคอมพิวเตอร์ IBM อย่างเป็นทางการ ส่วนเพื่อนอีกคนของพวกเขา แมรี่ ได้สำเร็จการศึกษา และกลายเป็นวิศวกรอวกาศหญิงผิวสีคนแรกของสหรัฐ และในปีคศ 1979 เธอได้รับตำแหน่งหัวหน้าโครงการสตรีแห่งศูนย์แลงลี ทุ่มเทแรงกายแรงใจเพื่อช่วยเหลือสตรีเชื้อสายผิวสี และชนกลุ่มน้อย ให้มีโอกาสเติบโตและประสบความสำเร็จในสายอาชีพของตน เรื่องราวของพวกเธอคือแรงบันดาลใจแห่งความฝันและความมุ่งมั่น เมื่อเผชิญการเหยียดเชื้อชาติและเพศ พวกเธอไม่ได้ถอยหนี แต่ลุกขึ้นพิสูจน์ตนเองด้วยความสามารถ พวกเธอคือแสงสว่างในความมืด ที่ส่องทางให้ผู้คนมากมายก้าวเดินต่อไป เรื่องนี้สอนเราว่า ไม่ว่าชีวิตจะยากลำบากเพียงใด ตราบใดที่เรามีความฝันและไม่ยอมแพ้ เราก็จะฝ่าความมืดไปสู่แสงสว่างได้เสมอ ความเคารพไม่ได้มาจากการรอคอย แต่มาจากการพิสูจน์ด้วยความสามารถของเราเอง ทุกวันนี้เราได้ใช้ชีวิตอยู่ในยุคที่เท่าเทียม และเสรีมากขึ้น แต่เรื่องราวของพวกเธอยังคงเป็นแรงบันดาลใจอันทรงคุณค่าที่ไม่เคยจางหาย บนเส้นทางของการตามหาความฝัน เราอาจต้องเจอกับอุปสรรค ความท้อแท้ หรือเสียงหัวเราะเยาะจากผู้อื่น แต่ตราบใดที่เรายังเชื่อมั่นในตนเอง และกล้าที่จะเดินหน้าต่อไป สักวันหนึ่ง ความฝันนั้นก็จะกลายเป็นจริงได้เหมือนกับที่แคทเธอรีน โดโรธี และแมรี่เคยทำไว้ แม้อยู่ในโลกที่ไม่ยุติธรรม พวกเธอก็ยังเลือกลุกขึ้นสู้ กล้าที่จะทลายกรอบและข้อจำกัด เพื่อคว้าท้องฟ้าแห่งอิสรภาพของตนเอง ภาพยนตร์เรื่องนี้เต็มไปด้วยพลังบวก และแรงบันดาลใจ พาเรามองเห็นเหล่าวีรสตรีที่ถูกประวัติศาสตร์ลืม ผู้ที่เคยอยู่เบื้องหลังความสำเร็จของมนุษยชาติ และใช้การกระทำของพวกเธอ นิยามคำว่าความฝันและความพยายามได้อย่างงดงามที่สุด เพราะความเคารพไม่ใช่สิ่งที่เรานั่งรอให้ใครมอบให้ แต่เป็นสิ่งที่เราต้องพิสูจน์ด้วยความสามารถของเราเอง ขอบคุณที่รับชมครับ หากคุณชอบเรื่องนี้ อย่าลืมติดตาม กดไลค์ คอมเมนต์ และแชร์ต่อให้เพื่อนๆนะครับ ที่นี่คือ RL Chanel แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ